คันธชัยสวัสดีครับผม สวัสดีกับคันธชัยอีกแล้วนะครับผมนะพบเจอกับคันธชัยเหมือนเดิมนะครับผมนะเป็นประจำอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้คันธชัยก็มาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผมนะกับส้มตำปลาร้าสดนะครับผมมาเป็นถาดแบบนี้เลยนะครับผม มาเป็นถาดแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับผมนะมีปลาทูมาด้วยนะครับผมข้าวเหนียวขนมจีนนะครับผมนะใบฉับพลูนะครับผมนะผัก อยู่ด้านล่างนะครับผมนะ ผักอยู่ด้านล่างนะครับผม ตามหลักแล้วไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่หรอกนะครับผมนะเรื่องผักนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะคันได้ใช้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากเลยนะครับผมนะครับแฟนๆที่รักนะครับผมนะขอบคุณมากครับผมนะ มาทานส้มตำปลาร้าสดอร่อยแซ่บๆพร้อมกันครับผม หากับข้าวกับปลานะครับผมนะมานั่งทานด้วยกันนะครับผมน่าอร่อยอร่อยนะครับผม ปลาร้าสด แซ่บมาก ปลาร้าสดเนี่ยกับการทำส้มตำเนี่ย มันจะอร่อยกันคนละแบบกับใช้ปลาร้าต้มนะครับผมนะ แซ่บมาก ใบชะพูอร่อยนะ อร่อยอร่อย ปลาร้าปลาร้า คนอีสานต้องชอบ การฉีกปลาร้าแบบนี้เนี่ย แซ่บเลยอะ แซ่บมาก ถ่ายไม่เป็นระเบียบเลยวันนี้ <laughs> คลิปนี้ถาดรกมากเลย ของแซ่บนะครับผมนะ ปลาทูอร่อยจริง กินส้มตำกับปลาทู <laughs> ก็ได้เหมือนกันแหละนะครับผมนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันอาจจะเป็นปลาเผา <laughs> ผมก็เอาส้มตำมากินกับปลาทูแหละ ก็อร่อยดีครับผมนะ อันนี้ถาดรกมาก เอาครับผม แซ่บมาก ส้มตำปูปลาร้าสดนะครับผมนะปลาร้าสดก็คือปลาร้าที่เป็นตัวนะครับผมนะปลาร้าตัวนั่นแหละนะครับผมนะ แซ่บมากอร่อยนัวนะครับผมนะอิ่มเลยล่ะนะครับผม อิ่มแซ่บ <coughs> กับบรรยากาศ ข้างทุ่งนานะครับผมนะ <laughs> บรรยากาศข้างทุ่งนานะครับผมนะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับผมนะ ยังไงคลิปนี้นะครับผม กันใจเองก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะแล้วก็คลิปต่อๆไปของกันได้ชัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กันได้ชัยขอล่ำลาไปในเพียง